ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999
ทักษิณระทึกเปิดวันฟังคำพิพากษาคดี 112 เบื้องหลังศาลสืบพยานแค่3ปาก วิษณุโผล่ขณะที่มติสภาไม่นิรโทษหมิ่นสถาบันจากกรณีการประชุมสภาค่ะซึ่งลุ้นกันว่าจะมีการนิรโทษกรรมคดี 112 หรือไม่โดยพรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายค้านได้มีการยืนยันชัดเจนขณะที่พรรคส้มก็มีการประกาศไม่ถอยท่ามกลางการตัดสินคดี 112 ของอดีตนายกที่คาดว่าจะรู้ผลของศาลไม่เกินสิงหาคมนี้ล่าสุดวันนี้ค่ะ 16 กรกฎาคม 2568 ที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่ 1 ได้มีการพิจารณาลงมติว่าจะรับหลักการร่างพระราชบัญญัติพรบว่าด้วยการนิรโทษกรรมทางการเมืองที่มีสสและภาคประชาชนเสนอให้สภาพิจารณารวม 5 ฉบับโดยการลงมติดังกล่าวค่ะได้ใช้วิธีในการแยกลงมติเป็นรายฉบับและมีผลมติที่ได้ดังนี้ร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขพศเสนอโดยนายวิชัยสุดสวัสดิ์สสชุมพรพรรครวมไทยสร้างชาติและคณะมติสภารับหลักการเสียงเอกฉันท์299 เสียงงดออกเสียง 172 เสียงร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขพศเสนอโดยนายปรีดาบุญเพลิงสสบัญชีรายชื่อพรรคกล้าธรรมและคณะมติสภารับหลักการเสียงเอกฉันท์311 เสียงงดออกเสียง 158 เสียงร่างพรบนิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองพศเสนอโดยพรรคประชาชนมติสภาไม่รับหลักการด้วยเสียง 319 เสียงต่อเสียงรับหลักการเพียง 147 เสียงงดออกเสียง 6 เสียงร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนพศเสนอโดยนางสาวพูนสุขพูนสุขเจริญกับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 36,723 คนมติสภาไม่รับหลักการด้วยเสียง 306 เสียงต่อเสียงหลักการ 149 เสียงและงดออกเสียง 20 เสียงและร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขพศเสนอโดยนายอนุทินชาญวีรกูลสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและคณะเสนอมติสภารับหลักการ 311 เสียงไม่รับหลักการ 3 เสียงงดออกเสียง 147 เสียงทั้งนี้ค่ะนายพิเชษฐ์ได้มีการแจ้งผลการลงมติโดยสรุปว่าสภาได้รับหลักการร่างกฎหมายว่าด้วยการนิรโทษกรรมทางการเมืองจำนวน 3 ฉบับคือฉบับของนายวิชัยฉบับของนายปรีดาและฉบับของนายอนุทินพร้อมกับมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญที่มี 32 คนขึ้นมาพิจารณาสำหรับร่างพรบว่าด้วยการล้างผิดให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองที่สภารับหลักการนั้นมีสาระสำคัญตรงกันคือไม่มีการนิรโทษกรรมให้กับผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ซึ่งเขียนไว้ในบทบัญญัติอย่างชัดเจนขณะที่ร่างกฎหมายที่ไม่รับหลักการนั้นถูกมองว่ามีเนื้อหาที่เอื้อให้ผู้ที่มีคดีความผิดตามมาตรา 112 นั้นได้รับการล้างผิดด้วยขณะที่ในวันเดียวกันค่ะที่ศาลอาญามีการนัดสืบพยานจำเลยนัดแรกคดีหมายเลขดำออ่าง 1860/2567 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 8 เป็นโจทยื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์กรณีเมื่อปีพ.ศ. 2558 นายทักษิณได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อทีวีต่างประเทศของเกาหลีใต้สำหรับการสืบพยานจำเลยคดีนี้ทีมทนายความเตรียมนำพยานเข้าสืบเพื่อทำการหักล้างพยานหลักฐานโจทก์อาทินายทักษิณนายธงทองจันทรางศุขล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าทีมทนายความของนายทักษิณมีการแถลงหมดพยานจำเลยต่อสู้คดีแล้วศาลจึงมีการนัดอ่านคำพิพากษาในวันที่ 22 สิงหาคมเวลา 10 นาฬิกาอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ศาลได้มีการสืบพยานโจทก์เสร็จสิ้นในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาวันนี้เป็นนัดสืบพยานจำเลยนัดแรกด้านนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความนายทักษิณกล่าวว่าภายหลังจากการสืบพยานจำเลยว่าวันนี้ได้นำพยานจำเลยเข้าสืบ3ปากปากแรกคือนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีปากต่อมาคือนายธงทองปากที่3คือนายทักษิณเองหลังจากนั้นได้แถลงศาลของงดสืบพยานปากอื่นที่ตอนแรกเตรียมไว้14ปากเนื่องจากฝ่ายจำเลยได้ประชุมแล้วเห็นว่าสืบพยานเพียงพอแล้วจากนั้นศาลจะมีการนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ 22 สิงหาคมซึ่งนายทักษิณจะเดินทางมาฟังคำพิพากษาด้วยตัวเอง